แจงตัวเลขค่าตัว พชร์ อานนท์แจงค่าตัวป้ารัตนาหลังมาเล่นหนังเสือเผ่นเป็นเรทของหนังแสดงหน้าใหม่จริงๆ นักปั้นมือทองและผู้กำกับมากความสามารถพชร์ อานนท์กับภาพยนตร์เรื่องล่าสุดเสือเผ่นที่ตอนนี้ติดอันดับหนึ่งใน Netflix ไปเป็นที่เรียบร้อยเรียกว่าเป็นหนังที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับคนดูจริงๆ ซึ่งเจ้าตัวได้บอกว่าการกำกับหนังเป็นความสุขจริงๆ แต่ล่าสุดทำเอาแฟนๆต่างสงสัยกันเบาๆกับการออกมาโพสต์แจ้งเรื่องค่าตัวของป้ารัตนาหนึ่งในนักแสดงของเรื่องนี้ ซึ่งพชร์ อานนท์ได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook พชร์ อานนท์โดยระบุว่าป้ารัตนาได้ค่าตัวตามเรทนักแสดงหน้าใหม่เล่น 3 วันจ่ายเป็นคิวคิวละ 25,000 บาท พูดถึงป้ารัตนากันหน่อย เข้าใจผิดกันใหญ่แล้วป้ารัตนามาเล่นหนังก็ไม่ได้ค่าตัวเยอะตามที่คนอื่นคิดนะ ป้ามาเล่นหนังเสือเผ่น 3 วันเราให้เป็นคิวคิวละ 25,000 บาท ซึ่งเป็นเรทของนักแสดงหน้าใหม่อยู่แล้ว ป้ามา 3 วันก็ประมาณ 75,000 มันไม่ได้เยอะอย่างที่เป็นข่าวเลยครอบครัวหมอปลาก็เอาเงินไปเลี้ยงดูคนในบ้านแล้ว ก็ป้ารัตนาสงสารป้ารัตนาตั้งแต่ไปรักษาตาเงียบไปเลยพี่คิดว่าถ้าแกอยู่กับหมอ ป้าแกคงจะมีเรื่องสนุกให้เราได้เห็นกันอีกเยอะ จริงๆ แกก็อายุเยอะน่าจะปล่อยแกให้มีความสุขในบั้นปลายชีวิต ไม่ดีกว่าหรือรักป้ารัตนาเข้าใจหัวอกหมอปลาและพี่น้ำฟ้าเลยที่เราออกมาพูด เพราะเราเป็นคนจ่ายค่าตัวเองมันไม่ได้เยอะอย่างที่ทุกคนคิดหรอก เงินนี่มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆ เลยอยากจะช่วยรักษาตาป้าก็กลัวเขาจะว่าทำบุญเอาหน้าเกิดเป็นคนสมัยนี้มันช่างทำตัวลำบากซะจริงๆ จะทำบุญยังต้องกลัวคนจะเมา555